ไม่รู้แมวแปลงสีฟันมาไอ้เหี้ยแต่กูเอามานะโอ้ยพวกมึงเอามาหรือเปล่าไม่เอามาเหี้ยบนน้ำเกลือไม่ใช่มือถุยเงี้ยคิดไปยอ้าวก็ต้องที่แรกอ่ะไอ้บ้างกูนั่งตรงนี้ไะกูคิดแต่คนอื่นตัวหี้ยเสียงกระแว่นพูดเออไอ้เหี้ยแล้วเราไม่ใช่แปลงนอกสมัยนี่เขาใช้เขาใช้เกลือคิดไปไม่ได้ในวันนี้พี่เบ๊กไม่ได้เบรก อยางน้อยก็แปงเลยเนาะโวยควายมึงนอนคนละห้องกับโกมึงจะรู้ได้ไงกลิ่นเที่ยไอ้สิบันนี่มีเลยเดียวเอาเป็นมาอาบน้ำพวกเราไม่จีบแปลงมาด้วยนะไอ้หลามมึงก็พูดไปนะถ่ายฟางนี่ถ่ายฟางไอ้ฟางแปลงไหมไอ้ฟางไม่แปลงไอ้ฟางไม่แปล ไอ้ฟางมึงไปซื้อแปลงมาเมื่อคืนนี่ไม่เตาแว่นนอนตาแว่นนอนกับมึงตาแว่นแปลงไหมแว่นติคนอยู่ห้องไหนพี่ตาแว่นนอนกับมึงตาแว่นแปลงไหมไม่แปลงหรอกพี่อ่ะไม่รู้อย่าางเเเดียวอละบ้าพี่แวนเอ้ยยาสนติคนอยู่ห้องพี่หมอกมึงมึงไม่ต้องพูดอะไรกีดเขากลับมาจากประเทศอังกฤษเขาก็ไม่เอามึงแล้วมึงไปนอนร้องไห้ได้เลยมึงเชื่อกู ผมวนี้พี่หมอกเอาผมแม้ว่าจะไม่ด้ไม่แต่เมื่อเช้ามึงไม่เอากูนะมึงเอากระเทยควยเพชรสีหมอกมันมันยอดชายเพชรสีหมอกของแท้ต้องการต้องารยังไงต้องพูดว่าต้องพูดยังไงเอาก็เอาแล้วว่างี้ยจะตายอดตายอย่างว่าตอนไหนเลยเพชรสีหมอกเอ้ยฮะเืไอเอหวรกูไม่ได้เอาไอ้กิจเป็นพยานได้ใช่ไหมกิจ ผมนี่คนพามาเองเนี่ยโอ้มึงเอาหรอไอ้จักโอ้โหชั้นเลียวเลยเพชรสมองถ้าจะมุกเลยนะอันเนี้ยไอ้คิดก็เอวดานี่พวกแตกเลยอ่ะคิดเพชรเอาด้วยไหมหมอกกับลำเลยคิดเปเลยคิดกับลำเลยเอาคิดเพชรเขาบอกว่าเมียต้องอยู่เมืองนอกเลยแค่นี้แหล้วเมื่อคืนเขาตะวันแดงนี่โอ้โหอกระเทยเสียงว่าหน้ามืดขนนัดนนี่น้องเอ้ยลงพิษไปแล้วลงพิษไปแล้ว พอใจยังเดียมุดองเพื่อนเมื่อคืนเนี่ยอีหมอกแมงล่อก็เทยว่ะ่อเออพรมอกมันเอาไปยิับลนิีเหลอเใครเพชรทีหมอกเนี่ยเออจะกระดาล่ะอ้ก่อนเอาไว้ก่อนอาวแล้วมันมักินข้าวเพรมันเลี้คงั้งึงอ๋อมึงเคยไปมึงเคยไปกับมันนี่เพื่อน ไไเ,เอแกก็ยงมาข้ oh. ดวกอ้แ้เฮ oh. ้ยหลามต๊ดอีกโอ้ยเหียอย่างเร็วมันต้ดในรถพี่ล้างพี่ลางไม่รู้ว่าต๊ดอะลามหรือว่า ไอเบียไอเบียแม่งทำท่าไปเหม็นคนนั้นคนนี like ้แป้งฟ so ันบ้างนะไอเฮียแม่งไม่ดูตัวมันเลยนะไอเบียเนี่ยเออขี้เต่าแม่งโคตรเหม็นเลยเฮียไปทำทำท่าไปเหม็นคนนั้นคนนี้แป้งฟันบ้างนะปากเหม็นฟันเหลืองไอเฮียอยู่กับมันหมดทุกอย่างเต่าเวนจะพูดมาเบาดิกินปางข้างนอกนี่นะพูดมาเบาดิ้นใครพี่หวังเนี่ย เฮ้ยแต่แกฟันเหลืองจริงว่ะดีห <reco> ว <Christ> ังเนี <kaz uffy> ่ยไม่รู้แต่ขี้ฟันแกเป็นก้อนเลยไอ้เหี้ยมึงไปไหนนี่เพื่อนไปไหนเนี่ยไปหาเด็กไปหาเด็กเนี่ยคุณคุณครูไปด้วยไหมคุณครูอ่ะแฟนกูไปด้วยไหมแฟนกูไปด้วยไหมแฟนกูอ่ะไอ้เหี้ย วางไปแล้ววันฉลองเออแกนเ่ยก็เล่าพูดเธอคนหน้าข้างหลังเกาจะเป็นลมเนี่ยมึงอ่ะมึงมึงพูดปากแกอ่ะมึงพูดหรือมึงตดก็พอแล้วแตกฟันหน่อยน้าหมอมึงมึงพูดหรือมึงตดนี่กูดจริงนะจะลุกกวะมาพี่ปากแปงแล้วเปล่าพูดหรือตดเอาไอเกดีไอ้เกดมึงว่าปากกับแกนเหม็นไหมไอพี่ปากเปงมาเนาะโอ้ไม่นยี่ห้อย